สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหน่อยพากินพาเที่ยวจากขั้วโลกเหนือประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ก็ <laughs> ตามปกติค่ะเลิกงานแล้วก็ มีเรื่องมาพูดมาคุยหลังจากที่ฟังคลิปต่างๆไปแล้วนะคะ หลังจากที่ฟังคลิปต่างๆไปแล้วยายหน่อยก็มาฟังคลิปของคุณน้าหนูผีนั่นแหละค่ะน้าหนูนั่นแหละน้าน้าหนูนั่นแหละเออน้าแป้งนั่นแหละ ก็ฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไรหลังจากที่มีประเด็นประดาเรื่องต่างๆขึ้นมาฝ่ายเดียวกันกัดกันฝ่ายเดียวกันแฉกัน ก็อยากรู้ว่าความรู้สึกของน้าจะเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของน้าจะเป็นยังไงเขาก็มาพูดถึงอ่าพูดถึงเรื่องอะไรนะเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลวสันวานะคะ ก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาพูดถึงอะไรใคร จักซึกอีหยังล่ะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าซึกอีหยังเท่าที่หูนะอืม เขาพูดถึงใครมั่งนะสอเสือปอปาออ่างออกมาฟาดฟันกันออกมาทะเลาะกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับแม่น้องเลย พวกสูทะเลาะกันเองดึงแม่น้องไปเกี่ยวทำไมวสันวายยายหน่อยกับหูนะคะว่าเขาผู้ใดซื้อสอเสือผู้ใดซื้อปอปาผู้ใดซื้อออ่างนะคะ ก็ อ่าเท่าที่รู้ก็ได้ยินแต่น้องบูมน้อยแหละค่ะ ออกมาแฉพฤติกรรมของยูทูบเบอร์รับบริจาคนะคะ รับบริจาคเรื่องแท้งน้ำนะคะ เรื่องแท้งน้ำอันนี้แท้งน้ำ ทำไมเขาเดือดร้อนแท้งน้ำคนทั้งหมู่บ้านเดือดร้อนแท้งน้ำต้องบริจาคแท้งน้ำเนื่องจาก ได้ยินช่องบางช่องบอกว่ายูทูบเบอร์ลุงพลไปกินน้ำ ป้าดผู้ใดไปกินน้ำจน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 คนในหมู่บ้านว่ามีน้ำกินว่าสันว่ายูทูบเบอร์มันมันมันเอิญลุงพลมันเอิญบักพ้วยว่าสันว่าบอกจำเลยมันเอิญอย่างสิเนาะอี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 ตาแตกกันไหมอืมมันบอกว่าเนื่องจากยูทูบเบอร์ของอันลุงพลหันได้หน่อยก็บอกแต่เรื่องซื้อลุงพลด้วยค่ะเพราะได้หน่อยว่าข้ามมูนั่นบ่ปิดเนาะว่ายูทูบเบอร์ของลุงพลไปกินน้ำเขา เขาบ่มีคนในหมู่บ้านบ่มีน้ำกินว่าสันว่าได้หน่อยเขาไปฟังหน่อยนึงมันบอกมาดีว่าโดนมากเลยนะยายหน่อยไม่ได้เข้าไปฟังวันนี้ก็สอใส่เกลือหน่อยนึงเข้าไปฟังช่องเขา รู้สึกว่าเขาจะไปอยู่ประเทศไทยใช่ไหมตอนนี้ เออ คือสร้างกล้าไปประเทศไทยถึงช่วงนี้เออคนเก่งเขาเก่งอยู่แล้วค่ะ เก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาได้หรอกพวกสูงูงูงูบกล้าเห็นอย่างมันดอกอีเดียปล่อยมันบอกไปปล่อยมันบอกไป คนมันเก่งเกินโลกเกินบ้านเกินเมืองคนนี้นะมันเห็นอย่างกับบอพีชค่ะไม่มีใครกล้าทำอะไรมันหรอกระวังนะเออ ประมาณนั้นแหละนะเออ ว่ายูทูบเบอร์ไปกินน้ำกับชาวบ้านเดือดร้อน แต่เท่าที่หน่อยไม่เห็นนะคะ ว่าใครไปกินน้ำเท่าที่เห็นก็มีแค่แอดไนแค่นั้นไปเอาน้ำในตรงแทงน้ำนั้นมากินเขาก็คนไทยคนหนึ่งไม่ใช่เหรอยูทูบเบอร์ลุงพลเขาก็คนไทยคนหนึ่งไม่ใช่เหรอถึงเขาไม่ใช่คนอยู่ในหมู่บ้านเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่สามารถไปเปิดน้ำกินได้ชาวบ้านเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยมีแต่อีหาพวกนั้นเดือดร้อนหาเรื่องว่ายูทูบเบอร์บ้านลุงพลไปกินน้ำเขาเขาเดือดร้อนน้ำมาสันว่าก็เลยซื้อแท่งน้ำให้กันนั่นเรื่องน้ำกันก็เลยเป็นประเด็นเรื่องแท่งน้ำซุมือนี่แหละว่าเขารับบริจาคเปิดแท่งน้ำมาสันว่าเดือดร้อนจากยูทูบเบอร์ลุงพลไปกินน้ำเขาโพดโพดบอกโมบอกแตงเนาะสู เออปุ่มน้อยก็เลยเอามาแฉเรื่องแท่งน้ำนี่แหละเอาก่อนดีนะลูกแฉไปเยอะๆนะลูกนะเออแฉเยอะๆแฉเยอะๆยายหน่อยชอบฟังนะลูกแฉออกมาเลยปกติจะไม่ฟังบูมน้อยในช่วงนั้นอยู่ดีเดี๋ยวนี้ยายหน่อยชอบฟังแล้วนะกดไลค์ให้ด้วยนะลูกแฉแฉออกมาชอบฟังอีฮาน่ะมันเก่งโหดเก่งโหนะคะไม่มีใครล้มมันได้มันพูดอีหยังมากะโอ้โหนะคะพูดอะไรเนี่ยเหมือนมันถูกไปหมดอ่ะไพ่ไปไหนหลงเสียงนางหลงเสียงนางนะหลงเสียงนางใครเข้าไปก็หลงเสียงนางไม่แต่ยายหน่อยรับบ่ได้ก็ <laughs> พอบอกมามันสาใจมันใส่ลายเขาแล้วมันใส่ลายเขาแล้วใส่ลายเขาปั้นน้ำเป็นตัวแล้วมันสาใจมันเขาว่าเรา <laughs> ว่าเป็นตะเหยียบข้อคืออย่างเป็นตะเอา ส้นตีนยัดปากคืออย่างอีฮาเนี่ยนะเอาคือกล้าให้หน่อยคือกล้าว่าว่านะคะอืมนะแล้วก็มาฟังอ่าน้าแป้งวันนี้มันบอกว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกอ่าฆ่าขุนพลมันก็พูดถึงยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นล่ะค่ะพูดไปพูดมาอ่า พวกสูน่ะต้องขอบคุณแม่น้องนะไม่ใช่ไม่ใช่ให้แม่น้องไปขอบคุณพวกมึงนะเพราะแม่น้องเป็นเจ้าของนะคะเป็นเจ้าของเด็กที่หายนะเป็นผู้จัดการนะคะเป็นผู้อำนวยการนะมึงต้องขอบคุณแม่นะคะไม่ใช่ให้แม่ไปขอบคุณสูนะเออเขาบอกแบบนี้นะคะอืมแต่ยายหน่อยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องข่าวเป็นเรื่องในข่าวที่อ่าผู้ใดก็สามารถเว้าได้เพราะเป็นเรื่องในข่าวผู้ใดเห็นต่างก็สามารถเว้าได้คือสิ่งที่เขาเห็นนี่แหละค่ะว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่คุณพูดมาเราก็มาโต้แย้งอยู่นี่แหละนะเอากับเรื่องของคนสำหรับยูทูบเบอร์ฟังพุ่นเนาะสำหรับยูทูบเบอร์ฟังพุ่นนั่นแหละเอาก็กัดกันเข้าไปสิเบิ่งมานี่จะกสิคืนไปอยู่บนภู ขึ้นอยู่บนภู กูจะนั่งดูหมากัดกันจะนั่งฟังหมากัดกันเข้ามาฟังช่องนั่นแน่ช่องนี่แน่ก็ถึงว่าเรากัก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 บนภูเขาเก็บบุหรี่พุ่นละค่ะนะเออมันบอกว่าอะไรนะ เมื่อเออพวกไปว่ามา ว่าถึงยูทูบเบอร์ที่กัดกันว่าไปว่ามามันก็มาล่องถึงลุงพลคือเก่าล่ะบอกอันนั้นพี่น้องมันก็มาล่องคือเก่าล่องจังไดล่องบอกว่ามึง มึงน่ะเหยียบหัว คนในครอบครัวขึ้นไปเด่นไปดังว่าสันว่าเหยียบหัวคนในครอบครัวขึ้นไปเด่นไปดังเออมึงไปมีชื่อเสียงเพราะ เพราะเด็กคนหนึ่งตายเอา เอา คันคันแม่ แม่สูน่ะคันแม่มันเป็นแม่มึงเด้อเอี้ยมึงหรือแม่เด็กน้อยน่ะบ่โทษว่าลุงอ่าบ่โทษว่าลุงอุ้มเด็กน้อยขึ้นไปทั้งๆว่าสูเฮ็ดงานอยู่นำกันกะสิบ่มีเขากะสิบ่เด่นบ่ดังเขากะสิบ่มีไผหูจักพวกสูได้พวกสูได้ดันเขาให้ขึ้นมาดังน่ะอย่าสิมาว่าจังซานนะเออโพดเออว่าแต่เขาอีเหนานั่นแหละดันเขาขึ้นไปให้ดังดันเขาไปให้มีชื่อเสียงเป็นจังไดล่ะเป็นจังไดดูเขาสิดูเราสิรวยมากใช่ไหมมึงรวยมากใช่ไหมโอ้โหพอยพ่อนี่โจรฝาบ้านไม่มีอยู่อืม อืมนะโอเคไป
เออ เออก็งงเนาะงง นั่งพูดถึงอะไรนะ เสร็จนาฆ่าโคถึกพูดถึงพูดถึง เอฟ ซี ของของแม่น้องไม่ใช่เหรอพูดถึง เอฟ ซี ของแม่น้องเสร็จนาฆ่าโคถึกหมายถึงว่าไม่ได้ดั่งใจก็มาฟาดฟันผู้เป็น นั่นแหละผู้สูญเสียนั่นแหละมาฟาดฟันผู้สูญเสียอย่างไรก็ไม่ได้ยินจักเทียนะคะผู้ใดฟาดฟันกันเนาะได้ยินแต่ไอ้บุมน้อยล่ะค่ะออกมาแฉออกมาแฉส่วนฝ่ายนั่นสิฟาดฟันแบบใดยายหน่อยบอกเขาไปฟังเพราะว่ายายหน่อยไม่ได้เป็น เอฟ ซี คนกลุ่มนั้นนะคะแต่ก็ยอมรับนะคะเป็น เอฟ ซี คุณนาอยู่ก็ฟังฟังฟังพอได้เรื่องได้เรื่องมาพูดนี่แหละนะเสร็จนาฆ่าโคถึกเออไม่ได้ดั่งใจพวกคุณคุณก็มาฟาดฟันแม่น้องว่าสันวานะพูดไปพูดมาพูดถึงนั่นแหละไหนก่อนหน้านั้นคุณบอกว่าคุณเป็น เอฟ ซี แม่น้องรักแม่น้องแต่ตอนนี้เป็นยังไงเป็น เอฟ ซี ของอัยการเป็น เอฟ ซี ของอ่าผบตรวาสันนะคะแล้วพูดไปพูดมาเอา พวกมึงน่ะมึงน่ะเออมึงน่ะพูดถึงใครก็ไม่รู้นะมึงมีชื่อเสียงเพราะใครเหยียบหัวคนในครอบครัวให้ไปโด่งไปดังเอา จากที่มันพูดถึงนะคะจากที่พูดถึงอ่า เอฟ ซี แม่น้องที่แปรพักไปเป็น เอฟ ซี ของอัยการเนื่องจากอะไรนี่ยายหน่อยไม่รู้เนื่องจาก เพราะแม่เขาไม่เอาแล้วมั้งเพราะผู้สูญเสียไม่เอาแล้วเขาก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของผู้สูญเสียแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของอัยการผบตรนะคะเป็น เอฟ ซี เออเขาบอกให้เป็นจัก หาหาหามองไปก็ได้ก็ประมาณนี้เป็น เอฟ ซี ของผบตรเป็น เอฟ ซี ของอัน อัยการประมาณนี้แหละอ้าวพูดไปพูดมามาลงที่ลุงอีกอีหยังของมึงบอกอันนี้เออเหยียบหัวพี่น้องเหยียบหัวคนในครอบครัวขึ้นไปมีชื่อเสียงว่าสันว่าอ้าวก็พวกสูบ่แมนบ่สูพวกสูไม่ใช่เหรอที่ทำให้เขาไปมีชื่อชื่อเสียงชื่อเสียงนะคะ เนื่องจากคนที่เป็นแม่ไม่ใช่เหรอคนที่เป็นแม่ของน้องผู้จากไปผู้น้องที่สูญหายบนภูเขานั่นน่ะสูญหายบริสูญหายพออยู่เนาะพออยู่พออยู่เออนั่นแหละ อ่าใส่ร้ายเขาไม่ใช่เหรอว่าเขาเป็นคนอุ้ม อุ้มเด็กคนนั้นขึ้นไปบนภูเขาทั้งๆที่พวกสูเฮ็ดงานอยู่นำกันแท้ๆพวกสูก็ใส่ร้ายกันเนื่องจากว่าคนเห็นเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาถึงมีคนไป support นะมี YouTube ตั้งขึ้นมาเป็นร้อยๆช่องเพื่อช่วยเหลือ support คนที่โดนใส่ร้ายเขาไม่ได้เหยียบหัวพวกสูขึ้นมามีชื่อเสียงพวกสูดันเขาขึ้นมานะพวกสูดันเขาขึ้นมาให้มีชื่อเสียงอย่าสิไปเว้าจังสันอย่าสิไปเว้าจังสันว่าเขาเหยียบหัวหมู่สูขึ้นมามีชื่อเสียงก็พวกสูดันเขาดันให้เขาเป็นคนผิดดันให้เขาเป็นผู้ร้ายดันให้เขาเป็นฆาตกรแต่ตอนนี้เขาก็เป็นแค่จำเลยนะคะเป็นแค่จำเลยยังไม่ได้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะค้านกับสายตาประชาชนนะคะค้านกับสายตาประชาชนที่คุณบอกว่าเขาอุ้มเด็กขึ้นบนภูเขาคุณก็ไม่ได้เห็นกับตานะคะไม่ได้เห็นกับตาเพียงว่าสงสัยตามสื่อนั่นแหละสิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงบอแม่นเขาเหยียบหัวพวกสูขึ้นมาพวกสูดันเขาแห่งพวกสูดาเขาพวกสูว่าเขาสุมือสุมือคนแห่งเลือดโตนเขาสีบอกให้นะเออ อย่าสุโพสุโพหลายอย่าพูดแต่เอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นที่พูดมาน่ะเข้าตัวเองหมดสิ่งชั่วๆที่มึงใส่ร้ายชัยพลเข้าตัวมึงเองหมดนะบอกอันบอกหลาบอกลูกไส้หลานะสิบอกใครน้องไส้หลาป้าแตนนั่นแหละค่ะพูดถึงน้องไส้หลาป้าแตนน่ะมันนั่งเว้าเว้าไปเว้ามามันเว้าถึงอ่ายูทูบเบอร์ฝ่ายที่เคยเข้าข้างเอี่ยมันเว้าไปเว้ามามันกลับมาลงลุงพลนั่นแหละเออพวกมึงต้องมาช่วยกูด่าสิพวกมึงต้องมาช่วยกูฟาดฟันไอ้เอพ่อพระเอกแม่นางเอกสิเห็นไหมกูด่าทุกวันนี่กูฟาดทุกวันเนี่ยพ่อกูด่าพ่อพระเอกแม่นางเอกทุกวันนี่กูมานั่งด่าเพื่ออะไรกูมานั่งด่าเพราะอะไรเพราะกูทวงถามความยุติธรรมให้หลานกูบอกฮามึงมึงสิทวงถามความยุติธรรมมึงต้องไปตามหาผู้ร้ายบ่แม่นมานั่งด่าเขามึงต้องด่าโตเจ้าของมึงนำเด้อมึงต้องนั่งโตด่าโตมึงนำเออมือที่ เด็กน้อยหายมึงไปอยู่ใส มึงก็ออกจากพื้นที่ไม่ใช่เหรอมึงก็ออกจากพื้นที่ไปมึงก็ไม่ตามหาเหมือนกันหึ มึงก็ไม่ตามหา คนที่มึงจะไปเรียกร้องความยุติธรรมอ่ะพ่อมันผุ่นพ่อมันผุ่นพ่อมันเป็นหยังยังบ่ตามหาลูกไปขับรถไถเวินเวินเวินบนถนนอยู่เฮ็ดหยังทั้งทั้งที่ลูกหายยังมีกระจิตกระใจไปขับรถไถไปไถนาทั้งทั้งที่ลูกหายแทนที่จะตามหาลูกไม่ขับรถไถอยู่บนถนนพุ่นมึงไปเรียกร้องจากพ่อเขานำบ่มาเรียกร้องจากพ่อใหญ่พ้นผู้เดียวพ่อใหญ่พ้นก็เป็นแค่ลุงลุงกับลุงเขยเขาบ่ตามหามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาคิดว่าเด็กน้อยมันเคยหายบางทีก็ไปตามเจอที่บ้าน ปู่บ้านย่านุ่นบ้านบักเน่าหวานผุนบ้านบักเน่าหวานบ้านบักสมเกียงผุนไปแต่พ่ออยู่พุ่นมันก็หายอยู่บ่อยเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นมึงไม่ต้องมาเรียกร้องความยุติธรรมไม่ต้องมาเรียกร้อง ตามหาความยุติธรรมตามหาหลานมึงตามหามึงมานั่งด่าเขาเสมอมึงต้องด่าเจ้าของน้ำบักปอบนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ก็สิพาเขาป่าคือเก่าหลายหลังจากที่เลิกงานแล้วก็สิพาเขาป่าคือเก่าพี่น้องวันนี้แดดดีแดดดียายหน่อยก็ไปบ่ไสยายหน่อยก็บ่ไปไสแล้วค่ะช่วงนี้ก็เก็บบลูเบอร์รี่เก็บบลูเบอร์รี่ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ